We are not criminals. We are working people, and we are not a trash can for the president. This is not I don't understand if this is his way to make America great again. Destroy our people, destroy our communities, destroying America. That's what he's doing.
นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งของผู้ประท้วงที่ออกมาชุมนุมต่อต้านในหลายเมืองทั่วสหรัฐ เพื่อประณามการบุกจับผู้อพยพ โดยหน่วยตรวจคนเข้าเมือง และเรียกร้องให้ปล่อยตัวประธานสหภาพแรงงาน SEIU แคลิฟอร์เนีย ซึ่งได้รับบาดเจ็บและถูกจับระหว่างร่วมประท้วง การบุกตรวจค้นในลอสแองเจลิส เมื่อวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดเขาได้รับการปล่อยตัวแล้ว การประท้วงเกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่อย่างลอสแองเจลิส รวมถึงนิวยอร์ก ชิคาโก และแอตแลนตา ผู้ร่วมชุมนุมถือป้ายข้อความที่สนับสนุนกลุ่มผู้อพยพว่า Immigrants are essential หรือผู้อพยพคือคนสำคัญ Free David Huerta ปล่อยตัวเดวิด ฮัวตา และ No human being is illegal ไม่มีมนุษย์คนใดผิดกฎหมายเพียงเพราะถือสัญชาติอื่น ที่นครชิคาโกผู้ประท้วงจากกลุ่ม Workers United ตำหนิพฤติกรรมของหน่วยตรวจคนเข้าเมืองว่า พวกเขาหลอกลวง ข่มขู่ และจับกุมคนตามศาลโดยไม่เปิดเผยตัว เหมือนพวกโจรในหน้ากาก ขณะที่ผู้ประท้วงจากกลุ่ม Starbucks Workers United กล่าวว่า การบุกจับแบบนี้สร้างวัฒนธรรมแห่งความหวาดกลัว จนผู้คนไม่กล้าแม้แต่ส่งลูกไปโรงเรียนด้วยซ้ำ
What we normalize today and don't stand against today is a clear signal to the people in the future of what we're willing to put up with. So just draw the line now, draw the line here, right?
การชุมนุมต้านการจับผู้อพยพในครั้งนี้กลายเป็นจุดแตกหักทางการเมืองครั้งใหม่ ท่ามกลางมาตรการปราบปรามแรงงานต่างชาติของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยทางการกลางตั้งเป้าจับกุม 3,000 คนต่อวัน ซึ่งยิ่งเพิ่มแรงต้านจากรัฐที่บริหารโดยพรรคเดโมแครตและกลุ่มสิทธิผู้อพยพ นักเคลื่อนไหวหลายกลุ่มเตือนว่าหากแนวทางนี้ยังคงดำเนินต่อไป จะยิ่งทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ และลุกลามกลายเป็นวิกฤตด้านสิทธิมนุษยชนในระดับประเทศ ขณะที่กองทัพสหรัฐจะส่งกำลังนาวิกโยธินราว 700 นาย ไปประจำการชั่วคราวที่นครลอสแองเจลิส เพื่อเสริมกำลังจนกว่าทหารกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิชุดใหม่จะเดินทางมาถึง ซึ่งนับเป็นการยกระดับการตอบโต้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อการประท้วงต่อต้านนโยบายเข้าเมืองอย่างเข้มงวดของรัฐบาลทรัมป์